วันนี้เอาบั๊กขุดมาฝากนะฮะ พอดีไปเจอบั๊กขุด ถ้าเราทำสำเร็จเนี่ย เราจะยืนขุดอยู่กับที่ได้ของตลอดเลยนะฮะ ก่อนอื่นต้องให้ sapper วางตรงนี้ตำแหน่งนี้เท่านั้นนะฮะ map นี้เท่านั้นนะฮะ Cemetery ต้องวางตำแหน่งนี้แล้วก็เปิดเครื่องขุดเดินเข้าไปใกล้ๆ ถ้าเกิดสำเร็จเนี่ย มันจะมี2ขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือจะได้ยินเสียงคลิกก่อน พอได้ยินเสียงคลิกปุ๊บ ก็ต้องเดินไปตรงระเบิดนะฮะ ถ้ามันไม่ระเบิดถือว่าทำสำเร็จแล้วยืนขุดตรงนั้นเลย แบบนี้ไม่มีเสียงคลิกแล้วก็ระเบิดด้วยถือว่าเจ๊งนะฮะ คือถ้ามีเสียงคลิกปุ๊บแล้วเดินไปถึงระเบิดค่อยๆเดินช้าๆพอถึงระเบิดปุ๊บมันไม่ระเบิดเนี่ยก็ขุดตรงนั้นเลยฮะ ห้ามขยับด้วยนะ เรามาลุ้นกันนะฮะว่ามันจะคลิกไหม มันมีเสียงคลิกเบาๆอ่ะ แต่วางระเบิดต้องวางตรงแถวๆนี้นะฮะ ถ้ามีเสียงคลิกแปลว่าเราวางระเบิดถูกจุด มันก็จะไม่ระเบิดนะฮะ อ้าว ระเบิดเจ๊งนะฮะ คือถ้ามีเสียงคลิกแล้วเดินทับระเบิดไม่ระเบิดขุดเลยนะฮะ มันเป็นบั๊กขุดอ่ะ ขุดจนรวยผมขุดจนได้เงินเป็นแบบเป็น 10M อ่ะ ขุดทั้งวันอ่ะ ก็เลยเอาบั๊กขุดมาเอิดเพื่อนๆฮะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า ครั้งนี้มันจะคลิกไหม นะคลิกแล้ว คลิกแล้วเห็นไหม คลิกแล้วนะฮะ ค่อยๆคลิกค่อยๆเดินไปเหยียบระเบิดนะฮะ ถ้าไม่ระเบิดก็สำเร็จนะฮะ อ่ะโถเอ้ยพัง เอาใหม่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  เมื่อกี้คลิกแล้วด้วย แหมเสียดาย เอาใหม่นะฮะ ค่อยๆไป ค่อยๆไป เอาใหม่ ลุ้น ลุ้นนะฮะ